สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม GTA San Andreas กันนะครับ ตอนแรกก็กดเข้า Google ครับ พิมพ์ว่า GTA ก็นี่จะเป็นของ ให้คุณกดตรงนี้ครับที่ดาวน์โหลดครับ นี่มันจะมีแบบอย่างนี้นะครับ คุณกดดาวน์โหลดตัวแรกตัวนี้ครับ อันนี้ดาวน์โหลดตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สองเจ้าสองตัวนี้ไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ